สวัสดีค่ะ CARBRIGHT PRODUCTS นะคะ วันนี้มารีวิวทำครบชุดภายในเลยของรถ สี่ ประตูนะคะ คันนี้เป็น อีซูซุ ดีแม็กซ์ Cab ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ตัวใหม่ล่าสุดเลย ทำหุ้มเบาะแบบสวมนะคะ แล้วก็ปูพื้น เจ็ด ดี พร้อมข้างประตูด้วยนะคะ อันนี้เป็นเซตเดียวกันเลยนะคะ ก็คือเป็นสีดำได้เย็บสีทองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหุ้มเบาะปูพื้นข้างประตูค่ะ เพื่อให้เข้าเซตกันเริ่มจากหุ้มเบาะนะคะ นี่เป็นชุดสวมค่ะ เราสวมทับคลุมเบาะเดิม ไม่ลอกแล้วก็ไม่เสียเบาะเดิมนะคะ งานเกรด A สวยๆแบบนี้ทุกคัน ไม่ว่าจะเป็นสีไหนนะคะ เป็นงานเกรดเดียวกันทั้งหมดเลยค่ะ เลือกสีเลือกลวดลายได้นะคะ ส่วนพรมปูพื้นตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็น เจ็ด ดี นะคะ เจ็ด ดี ก็คือจะมีตัวใยเสริมตัวนี้ให้อีกชั้นหนึ่ง ชั้นล่างก็คือแบบนี้นะคะ สวยๆ เป็นงานปักสวยๆแบบนี้ หนานูนแบบนี้นะคะ เราเสริมใยอีกชั้นหนึ่งมีอุปกรณ์ล็อกให้ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นงานเข้ารูปสำหรับใครที่เลอะเยอะๆนะคะ ตัวนี้ช่วยได้เยอะค่ะ ยืดอายุการใช้งานทำความสะอาดง่ายๆนะคะ แล้วก็ปิดเต็มงานทางร้านนะคะ ปิดเต็มออกแบบสวยงามทุกอย่างเลย เดี๋ยวพาไปให้ดูด้านหลังด้วย ปูพื้นด้านหลังนะคะ ก็ปิดจนถึงมากที่สุดเท่าที่เราจะปิดได้นะคะ พร้อมเสริมใยเหมือนกัน แบบนี้นะคะ ส่วนหุ้มเบาะตอนหลังรุ่นนี้นะคะ เป็นตัวยกสูงจะมีเท้าแขนตรงกลาง ทางร้านก็จะหุ้มให้ด้วย แล้วก็ยังสามารถเปิดใช้งานได้ตามปกตินะคะ อันนี้ดำด้ายทอง นี่สังเกตนะคะ ดำด้ายทอง อันนี้เป็นด้ายไนล่อนนะคะ ด้ายไนล่อนนี่ก็คือจะเน้นใช้ทนทนไม่ปริขาดง่ายๆนะคะ หัวหมอนก็สวย ตัวนั่งก็สวย ตัวพิงก็สวยนะคะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ หรือว่า ไลน์ แอด คา เก้าสิบเก้า นะคะ เดี๋ยวจะแท็กไว้ให้ด้านล่างนี้ ร้านอยู่ที่ลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ค่ะ เป็นโรงงานผู้ผลิตโดยตรงเลย หากสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อแล้วก็แจ้งรุ่นรถปีรถเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ